ชุมชนบ้านทุ่งยาว ตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ในอดีตต้องเผชิญกับปัญหาการจัดการน้ำที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวบ้าน ทั้งการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง และน้ำท่วมในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการทำการเกษตร
ก็เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ยแต่ก่อนมีความสมบูรณ์ของน้ำแต่เนื่องจากเรื่องของการทำลายป่าโรคพืชจุงเดียวมีปัญหาเรื่องของไฟแรงพี่น้องไม่มีน้ำใจน้ำบริโภคน้ำการเกษตรเลย
แต่ชุมชนบ้านทุ่งยาวไม่ยอมแพ้ ชาวบ้านร่วมมือกันตั้งคณะกรรมการจัดการน้ำเพื่อหาทางออก
ก็เลยพี่น้องแกนนำ รวมมารือ กับผู้นำ และก็โดยระดม ความคิดจากปราชญ์ชาวบ้าน การสร้างควายจะโหลน้ำขนาดเล็กแบบลดต้นทุนเนี่ยมันสามารถทำได้ในพื้นที่และก็พื้นที่เอื้อก็เลยรวมระดมกำลังระดมทุนเพื่อสร้างควายจะโหลน้ำจำนวนสามร้อยว่าลูกตั้งแต่ลูกเล็กจนถึงสามร้อยเนี่ยพี่น้องในชุมชนเนี่ยให้ความร่วมมือ
การแก้ไขปัญหาน้ำต้องเริ่มจากภายในชุมชนก่อนที่จะขยายไปสู่การสนับสนุนจากภาครัฐ และสิ่งสำคัญคือการมีผู้นำที่ดี
ผู้นำการการหมู่บ้านกับประธานเรื่องของงบประมาณ ป้านหน่วยงานต่างๆ ป้านตรงติ้น พอสร้างพับเนี่ยจงไม่ไหมนะครับจะมีการต่อต้านแนวความคิดกันอาจจะกระทบกับเรื่องของท่วนยางทำให้น้ำท่วมอะไรต่างๆมั่งพอหลังๆครับเรื่องของการนำไปใช้ประโยชน์มาเน้นปราบมาขึ้นสามารถไปสร้างอาชีพพี่น้องลมยางไหมเนี่ยเขาจะไปปลูกปลูกพริก ตะไคร้ขมิ้น พืชต่างๆเรื่องของสมุนไพรนะครับเอาไปแปรรูปเป็นเครื่องแกงและก็ส่งต่อไปยังชุมชนต่างๆประเด็นที่สองก็เรื่องของการปลูกกล้วยพืชเซมในต้นยางเนี่ยครับเป็นกล้วยไข่กล้วยหอมก็สามารถเอาไปแปรรูปเป็นกล้วยฉาบที่ในกลุ่มวิสาหกิจทำอยู่นะครับสามารถสร้างรายได้ให้พี่น้องในชุมชน ทำให้พี่น้องมีเงินออมในสหกรณ์ยางในเขตปฏิรูปที่ดินบ้านโคกม่วงจำกัดเงินออมในสหกรณ์เครดิตยูเนียนออมทรัพย์บ้านทุ่งยาวจำกัด และก็มีเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆในชุมชน และน้ำเหล่านี้ก็สามารถนำไปใช้ประปาของเทศบาลตำบลโคกม่วงเพื่อผลิตประปา ไปบริโภคอุปโภคและกระจายการเกษตร
จากการร่วมคิดร่วมทำไม่เพียงแต่ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำ แต่ยังเป็นการสร้างพลังให้กับชุมชน เกิดแกนนำชุมชน พัฒนาเป็นครูชุมชน โดยนำความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ นำมาขยายผลต่อยอด โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่น และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต
ตั้งมาแล้วตักสินนะครับวิทยาเขตสงขลาได้พานิสิตลงเข้าสู่ชุมชนนะครับ นำความรู้นำนิสิตเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการจัดการน้ำเรื่องของการจัดการสวนยางในเรื่องของการจัดการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อาจารย์ดรเปลืองทวนมานี่เนี่ยนะครับได้มาอ้าแขนนำในชุมชนนะครับสิบคนก็ได้นำกู้ชุมชนเล่าเนี่ยนะครับไปเรียนรู้ อบรมเรื่องของการปลูกการทำเกษตร ที่มันสอดคล้องนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้ความรู้เกี่ยวกับการเก็บเชื้อจุลินทรีย์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จนถึงการทำเกษตรอินทรีย์ที่ครบวงจรจนทำให้เกิดเป็นครูชุมชนขึ้นมาครูชุมชนเนี้ยสามารถทำเป็นบอกเป็นเล่าเป็น เราไปให้ความรู้ที่เราทำอะไรทั้งหมดตั้งรู้ตั้งทำในขณะเดียวกัน ผลิต จุลินทรีย์ท้องถิ่นจ่ายเองผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์จ่ายเองตลอดไปถึงการปลูกผักในระบบโรงเรือน
ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการจัดการน้ำยังได้เกิดเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
เมื่อก่อนอาชีพหลักที่ทำอยู่ก็คือการกรีดยางแต่ก็ยางอย่างเดียวแต่ก็ราคาเนี้ยตกต่ำเลยมองหาอาชีพเสริมที่จะมาพยุงค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็มาค้นพบเรื่องผักคางมุงจากการปลูกผักแปรรูปต่อยอดมามันก็เกิดอาชีพเพิ่มขึ้นตีหลากหลายขยายไปสู่การทำกาแฟสดทำมือดินปลูกจุลินทรีย์เพื่อจำหน่ายแล้วก็กระตั้งปุ๋ยอินทรีย์ไอโคฟีดตีทำมาจากเนื้อของปุ๋ยหนึ่งซอบได้กระตั้งห้าสิบสามลูกลูกละยี่สิบห้าบาทพอคูณไปแล้วจะได้เพิ่มมูลค่าจากซอบสองร้อยเป็นพันกว่าบาท รายได้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการปลูกผักกินเองและก็ แบ่งปันกับคนในชุมชนรอบข้างก็เนื่องจากมาจากการจัดการน้ำที่ดีก็มีน้ำใจเพียงพอตลอดทั้งปีทำให้เกิดอาชีพที่ยั่งยืนเกิดขึ้นเนื่องจากน้ำครับ
จากการร่วมกันแก้ไขปัญหา ร่วมกันทำ และเห็นผล และได้กลายเป็นตัวอย่างที่สามารถขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆได้
มันเกิดการขยายผลแทนที่ว่าถ้ามาเรียนรู้เรื่องของการผลิตปุ๋ย ทำผักอินทรีย์ต้องมาที่หมู่สิบเอ็ดตอนนี้เนี่ย มันมีที่ที่อื่นโตก็คือ ที่ที่สองที่รองรับ จากจุดเนี้ย ไปเป็นการขยายผล นะอันนี้ก็คือมันสามารถที่จะ เรียนรู้ใต้ต่อกันได้
บ้านทุ่งยาวจึงเป็นตัวอย่างที่สำคัญในการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ที่ไม่เพียงแต่แก้ไขปัญหาน้ำในพื้นที่ แต่ยังสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับชุมชน
เราจัดการน้ำแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้แต่น้ำเราได้กลุ่มคนขึ้นมาเราก็ได้ความรู้เข้ามาแล้วได้เครือข่ายแล้วที่เนื้อความภาคภูมิใจที่สุดก็คือ ได้สร้างความมั่นคงในในในเรื่องของด้านอาหารให้กับชุมชนไอ้ครอบครัวเนี่ยได้พึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงเราทำเรากินเราแบ่งปันเราขายเราเรามีรายได้มันจะเวียนอยู่ในตรงนั้นนะ
สิ่งที่เราได้รับมากกว่าอื่นทองมากกว่า อื่นใดก็คือความสุข ความสุขที่เราได้อยู่กันปลอมหน้าปลอมตาในครอบครัวพ่อแม่ลูก
เรื่องของความรักและความสามัคคีนี่ครับที่ได้มาก็คือทุกคนจะเป็นเป็นคนเดียวกันนะนะมาเขาเห็นความสำเร็จนะครับพี่น้องก็เรื่องของได้มีมีเงินที่อยู่ในกลุ่มและก็ได้มีสวัสดิการเจ็บป่วยเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยได้รับประโยชน์เรื่องของสวัสดิการก็ถือว่าในชุมชนมีความสุข ใช้น้ำก็คือชีวิตของพี่น้องเพื่อพิชิตความจนสร้างอาชีพที่ยั่งยืนของพี่น้องทุ่งยาวครับ